เดี๋ยวเราประกาศรองชนะเลิศอันดับสองก็คือที่สามประเภทหญิง
ค่ะ ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งเทศกาลอาหารดีศรีตำบลปากแควประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ หมู่ที่ ฮะ ก็คือที่สามนั่นเองนะครับได้แก่หมู่ที่สามครับผมนางนกช่างช้อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอกราบเรียนเชิญ
โอกาส ท่านรองประธานสภานะคะท่านรองประทีปสุริเยนะคะ
ครับ สุริเยครับมอบรางวัลนะครับเงินสด
ขึ้นมอบรางวัลนะคะ
หนึ่งพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลครับขอกราบเรียนเชิญครับ นี่นะครับผมอย่าเพิ่งกลับนะครับมีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสนุกสนานแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ หา ยังเหรอ เมื่อคืนไปกินข้าวกับหลงไก่หลงไก่พูดถึงนะเนี่ยเด็กคนนี้เดี๋ยวปีหน้าจะมาอีกว่าอย่างนั้น อ้าว อยู่ไหมน่ะรองประธานสภา ไม่อยู่นะครับขอเรียนเชิญ
ท่าน
ท่าน
ประธาน
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควครับท่าน
เกษมบุญนาค
ท่านอะไรกัน
ท่านบุญนาค บุญนาคเกษมสำราญขออภัยค่ะ
เอ๊ะ
ดึกแล้วค่ะดึก
เหมาเปล่าเนี่ย เงินสด หนึ่งพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับเพื่อเป็นเกียรติยศกับหมู่ของท่านแล้วก็วงตระกูลของท่านครับผม เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็พบกับคอนเสิร์ตเลยนะครับ รางวัลต่อไปดีเจบังจะประกาศผู้ชนะเลิศครับ ผู้ที่ไม่ได้ประกาศชื่อก็คือรองชนะเลิศนะครับผม แอปแอ แม่รอบเดียวผสมลาไปหน่อยนึงเนาะ ม่วนเลยผู้ใหญ่บังอ่ะ เป็นดีเจน่ารักน่ารักดีกว่าเนาะ ผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงเทศกาลอาหารดีศรีตำบลปากแควประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเภทหญิงได้แก่ ทั้งสองท่านนะครับเก้า เก้ามาหนึ่งเก้าครับทั้งสองท่านเลยนะครับ แล้วก็จับมือกันกอดกันร้องไห้ เพื่ออะไรวะน่ะอ๋อไม่ได้ประกวดนางสาวไทยเนาะขอโทษ มกอยู่งั้นเองกลัวมาดูหนังชีวิตเอง ได้แก่หมู่ที่ ดีเจบางประกาศคือผู้ชนะนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับ ได้แก่ หมู่ที่เท่าไหร่ครับ เป็นไปตามความคาดหมายครับหมู่ที่ห้าครับนางสาวนิรมนต์บุญพลอยครับผมจากหมู่ที่ห้าตำบลปากแควนะครับ
ค่ะโอกาสนี้ขอ
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวเรวดีอ้นจรครับจากหมู่ที่แปดครับ
ค่ะโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองทวีปสุริเยค่ะ มอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดให้กับผู้ชนะเลิศด้วยค่ะ
อ่าไหนไหนไหนใครได้ที่หนึ่งครับที่หนึ่งไหน ที่หนึ่งหมู่ที่ห้านะครับครับผมแล้วก็รองชนะเลิศได้แก่หมู่ที่แปด แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญ
ท่านประเสริฐอิ่มสายนะคะ
ครับผม
มอบรางวัลรองชนะเลิศนะคะ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควหมู่ที่แปดครับมอบรางวัลให้แก่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับนั่นคือตัวแทนจากหมู่ที่แปดครับ ประกาศตรงนี้เลยนะครับปีหน้านะครับผู้ที่ได้ที่สองคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสามารถขึ้นประกวดได้นะครับแต่ผู้ที่ได้ที่หนึ่งไม่สามารถที่จะประกวดได้นะครับต้องมาโชว์ตัวในงานค่ำคืนนี้ครับผม
ต่อไปเลยนะคะรางวัล
เอาละ ต่อไปครับจะได้ชมคอนเสิร์ตน้องตุ้มเนาะ ประเภทชายประกาศประเภทชายก่อนแล้วก็ชมคอนเสิร์ต รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สองนะครับ <laughs> งานเทศกาลอาหารดีศรีตำบลปากแควประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่หมู่ที่ ได้แก่ หมู่ที่สี่ครับคุณแย้มมะปรางครับผมขอเสียงประมือหน่อยครับเป็นกำลังใจนะครับ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านชวรัตน์พุ่มพันธ์นะคะมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดนะคะท่านอบต
หนึ่งพันบาทนะครับผม
หมู่เก้านะคะ
ครับขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับนั่นคือท่านชวรัตน์พุ่มพันธ์
อบตหมู่ที่เก้า
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควหมู่ที่เก้าครับทั้งสองท่านนะครับก้าวขึ้นมานะครับทั้งสองท่านเลยนะครับก้าวขึ้นมาครับผมหนึ่งเก้าครับ เดี๋ยวดิเชบังจะประกาศผู้ชนะเลิศนะครับผู้ที่ไม่ได้ประกาศชื่อก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม ผู้ชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงประเภทชายงานเทศกาลอาหารดีศรีตำบลปากแคว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่หมู่ที่ ได้แก่ หมู่ที่ เป็นไปตามความคาดหมายครับหมู่ที่เก้าคุณสมคิดบุญส่งครับผมและนั่นคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คุณคุณวีรศักดิ์พุทธรัตน์จากหมู่ที่ห้าครับ
ค่ะโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกบุญเสริมเชยวัดก่อนนะคะมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินสดให้กับผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญ
เงินสด สามพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับ
ค่ะและอันดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณอาคมสุริเยนะคะมอบรางวัลมอบถ้วยรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
นั่นคือจากหมู่ที่ห้าตำบลปากแควของเรานั่นเองนะครับผม
ค่ะ
รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควของเราครับ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันพบกับคอนเสิร์ตตุ้มจ่านกร้องต่อเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับถ่ายรูปครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเจเกษรทรัพย์สินดีเจตุ๊กตารัชคนแล้วก็ท่านอาจารย์สุรพันธ์สถาพร